สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อปลายปีนี้จะได้เขาดาวหรือไม่ถ้าได้และจะได้เขาดาวกับใครนะคะ มี4กองนะคะมาให้เพื่อนๆเลือกให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยแน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปลุ้นกันดีกว่าว่าปลายปีนี้จะได้เขาดาวหรือไม่และถ้าได้จะได้เขาดาวกับใคร สำหรับใครที่เลือกพลังงานจากพี่หินสีส้มนี้หรือสีน้ำตาลนี้นะคะมาดูกันสิว่าปลายปีนี้ค่ะคุณจะได้เขาดาวหรือไม่และถ้าได้ จะได้เขาดาวกับใครดูแผนผิดแผนนะเนี่ย ดูแล้วนะคะถ้าดูจากทิศทางไพ่ มองว่านะคะเพื่อนๆกองนี้ไม่น่าจะได้เขาดาวในบ้านนะคะคือคิดว่าคุณน่าจะได้ออกไปเขาดาวข้างนอกเขาดาวในสถานที่ที่อาจจะอบอ้าวหน่อยร้อนหน่อยหรือว่ามีแสงสีมากหน่อยนั่นเองบางคนอาจจะไปปิ้งย่างนะไปอะไรที่แบบมีการโชว์ไฟอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคิดว่าน่าจะได้ไปเขาดาวกับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรืออายุมากกว่าเรานะคะจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในจังหวะเวลาที่ได้ไปเขาดาวเนี่ยอาจจะมีบางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะที่ทำให้คุณต้องเลือกหรือว่าต้องตัดสินใจนะคะว่าคุณจะไปต่อดีหรือไม่ก็คือมีการไปต่อก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าเธอไปเขาดาวที่เดียวก็พออย่าไปต่อไปที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ หรือบางท่านนะคะก็อาจจะไม่เป็นไปตามแผนอย่างที่บอกไปนะพอมันไม่เป็นไปตามแผนเพราะว่าอาจจะมีเรื่องงานเข้ามาหรือมันมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบหรือว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเลยทำให้ในจุดที่คุณกำลังจะได้ไปแล้วมันเลยเหมือนกับคุณต้อง เลี้ยวหรือว่าเปลี่ยนแผนการกระทันหันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะได้ไปเขาดาวเอมี่แนะนำว่าขอให้ไปแค่ที่เดียวนะอย่าไปหลายๆที่ในวันนั้นก็แล้วกันนะคะก็เป็นเหมือนกับหนึ่งข้อคำเตือนก็แล้วกันให้กับเพื่อนๆนะคะขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มให้กับเพื่อนๆกองนี้สักนิดนึงนะ ว่าทำไมทิศทางไพ่ขึ้นมาแบบนี้เราจะต้องระมัดระวังอะไรหรือไม่ ฮะโอเคมันอาจจะมี <laughs> เหตุการณ์แล้วกันมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการไปเขาดาวครั้งนี้มันไม่ได้สนุกเท่าไหร่เลยนะคะเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกไม่ได้ถูกใจมากนักนะคะรู้งี้ฉันไปที่อื่นดีกว่าอะไรแบบนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้ได้นะก็พยายามอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปเครียดกับมันถ้าเกิดเพื่อนๆรู้แล้วนะตอนนี้นะคะแล้วสถานที่ที่คุณไปเนี่ยมันดูเหมือนกับว่า popular มากๆเลยจองไม่ได้สักทีแต่ก็ยังอยากจะไปอยู่วันนี้ได้ฟังคลิปนี้แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแผนไปเลยก็ได้เพื่อที่ว่าคุณจะได้มีความรู้สึกที่มัน happy มากขึ้นได้นั่นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ทุกๆท่านด้วยนะคะว่าปลายปีนี้คุณจะได้เขาดาวหรือไม่และเขาดาวกับใครนั่นเองค่ะแต่นี่ก็ย้ำอีกรอบนะว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมนะอย่าซีเรียสหรือเครียดมากจนเกินไปก็แล้วกันนะคะ กองที่2นะคะหรือพลังงานของพี่หินสีเขียวนะคะปลายปีนี้คุณจะได้ไปเขาดาวหรือไม่หรือจะได้ไปเขาดาวกับใครหรือเปล่าโอ้โห มีโอกาสแล้วกันเนี่ยดูสิมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเขาดาวกับทั้งครอบครัวกับเพื่อนของคุณเองค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็น่าจะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติก็ได้หรือบางคนอาจจะได้ไปร้านกาแฟร้านอาหารดินเนอร์กันหรูๆนั่นเองหรือบางคนได้ไปเที่ยวธรรมชาติคือเรียกได้ว่านะคะปลายปีนี้คุณได้เขาดาวกับใครหลายๆคนเลยด้วยซ้ำนะบางคนก็อาจจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะหรือว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะได้ใช้เวลาในการทบทวนนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตในปีที่ผ่านมาแล้วก็กำลังวางแผนในการที่จะเตรียมเพื่อปีหน้านั่นเองด้วยนะคะดังนั้นถ้าถามว่าปลายปีนี้คุณจะได้เข้าดาวกับใครก็มองได้ชัดเจนค่ะว่าก็น่าจะได้เข้าดาวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนของคุณนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับเพื่อนๆกองนี้เรียกได้ว่าคุณไม่เหงาแน่นอนในช่วงปลายปีนี้หรือช่วงเขาดาวนั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองสีเขียวทุกท่านด้วยสวัสดีค่ะ ชาวกองที่3หรือเพื่อนๆที่เลือกหินสีขาวนี้นะคะมาดูกันว่าปลายปีนี้ค่ะคุณจะได้ไปเขาดาวหรือไม่ถ้าได้แล้วจะได้ไปเขาดาวกับใครคิดว่าคุณน่าจะไม่ได้ไปเขาดาวนะคะหรือการเขาดาวของคุณน่าจะเป็นการเขาดาวแบบอยู่เงียบๆคนเดียวในบ้านหลังเล็กๆของเราหรือว่าในที่เล็กๆห้องเล็กๆของเรานั่นเองนะคะคือเหมือนค่อนข้างมี private zone ให้กับตัวเองเต็มที่เลยบางท่านอาจจะมีแนวโน้มแล้วกันเนาะที่อาจจะได้ไปเขาดาวในสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไปวัดไปนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ข้ามปีแบบนี้ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะที่ทางไพ่เหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณเองมันอาจจะค่อนข้างขุ่นมัวเนาะเลยทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยอยากที่จะไปวุ่นวายนะกับการ celebrate ต่างๆในการจัดปาร์ตี้หรือการมี activity นะคะในสถานที่ที่แบบคนพลุกพล่านนะคุณเลยเลือกที่จะขออยู่นิ่งๆกับตัวเองมากกว่าก็ได้นั่นเองนะคะก็เป็นพลังงานภาพรวมแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ก็คิดว่าคุณน่าจะได้เขาดาวกับตัวเองเขาดาวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าอาจจะสวดมนต์ข้ามปีก็ได้บางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหน่อยนะฉันขอไปนอนพักผ่อนดีกว่าก็ได้อีกเช่นกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่3นี้ด้วยนะอย่าลืมกลับมาเก็บสถิติกันนะคะสวัสดีค่ะ และกองที่4นะคะหรือเพื่อนๆที่เลือกพี่หินสีน้ำเงินนี้ค่ะมาดูกันว่าปลายปีนี้คุณจะได้เขาดาวหรือไม่ถ้าได้จะได้ไปเขาดาวกับใครนะคะชัดเจนมากเลยเนี่ยน่าจะได้ไปเขาดาวกับคนที่คุณอยากจะไปด้วย <laughs> พอพูดแบบนี้แล้วบอกอ้าวเอมี่ใครกันหรอนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่คุณหมายปองหมายตาหมายใจอยู่ได้นั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า proud to be ตัวเองนะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็อยากเขาดาวกับเขาเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณอยากเขาดาวกับใครให้คุณไปชวนเขาได้เลยหรือว่าไปจอยไปร่วมนะเข้าร่วมการเขาดาวในกิจกรรมที่เขาทำได้เลยนะคะซึ่งจะทำให้คุณได้มีความสุขแล้วก็ทำให้คุณได้อาจจะได้มีการถ่ายรูปคู่กันได้รับของขวัญแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ strict นิดนึงคือเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างมี ความชัดเจน ความยุติธรรม ดังนั้นเวลาที่เขานัดอะไรแบบไหนนะ ก็พยายามที่จะไปให้มันตรงเวลาที่เขาบอกละกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือคุณจะได้เขาดาวกับเขาแล้วเนี่ย ไม่พอนะ ยังทำให้คุณได้สร้างภาพให้กับตัวเองได้เป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็น่าจะมีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์เพิ่มเติมมากขึ้นด้วย หลังจากการเขาดาวครั้งนี้นะคะ และคิดว่าน่าจะได้ไปสวนสาธารณะก็ได้นะ หรือว่าจะไปในที่ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะให้คุณได้ไปรู้จักชีวิตของเขามากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่น่าจะทำให้คุณมีความสุขนะ แล้วก็ทำให้คุณมีรอยยิ้มนะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจได้อย่างมากทีเดียวสำหรับการเขาดาวปลายปีนี้นะคะ กับคนที่คือเอมมี่ยังไม่อยากจะพูดว่าคนรู้ใจของคุณนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังเป็นสถานการณ์ที่แบบว่ายังดูแบบขออย่างเชิงก่อน ดูชั้งเชิงก่อนประมาณนี้นะคะ แต่ก็น่าจะเป็นสถานที่หรือว่าเป็นการเขาดาวที่ทำให้คุณมีรอยยิ้ม แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่4นี้ทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกลับมาเก็บสถิติกันด้วยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ 4 กองที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะฝากหนึ่งช่องทางการติดตามกันด้วยผ่านทาง TikTok EmmiesHoro เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ